ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับผมบาบาบูมเกมเมอร์ กับ Minecraft Let's Play EP ที่ เท่าไหร่ไม่รู้อะ ลืมแล้ว ก็วันนี้จะมา ตัดไม้ แล้วก็ ตัดไม้อย่างเดียวก่อน อ่ะ นี่หาเหล็กได้เยอะเลย ก็จะลงถ้ำ ก็ขอถางป่าแถวๆนี้ให้หมดก่อนนะคะ ก็ขอไม่พูดอะไรละกันนะครับ เดี๋ยวเชเวลก่อนมาถางดินตรงนี้ ก็ได้ถางไปหน่อยนึงแล้วนะแถวๆนี้ เนี่ยเห็นไหม ก็จะพังแล้วเอาเหล็กไปแล้วกัน ไม้ สอง อันนี้เอาไว้ขุดหิน น่าจะ ยังมีอีก เดี๋ยว ก็จะขยายบ้าน อีก สองสเต็กแล้วกัน ไม้ นี่แหละ ยังไม่ได้สำรวจเลย เป็นแค่ ไม่ใช่แค่ทำ ได้ยินเสียง หมูอยู่ไหนวะ เอ๊ะ นาทีละ เฮ้ยละค้างค่ะ ไม่บอกจะมืดแล้ว เดี๋ยวก็ทำฟาร์ม เลยแล้วกัน part นี้ เอาให้ครบ40 64ละ มันว้า ยังไม่ได้ไล่ปักท็อตเลย เปิดมดไว้เปิดมอน ยังมี creeper มาระเบิด เก็บไม้ เก็บของในตัวให้หมดก่อน เราจะทำฟาร์มกัน ทำ ที่พรวนดิน ซีดไหมซีดนี่30 อัน ตรงนี้ก็ใส่เป็นใบไม้ไปแล้วก็ทำรั้วหิน ว่าขุดหินมาเยอะพอสมควร อุ้ยน้องเขียวน้องเขียว เอาดาบก่อน ดาบเหล็กไปเลยกัน เอาชุดเกราะด้วย นี่ ดาบครับยัง ครับแล้ว มาเดี๋ยวพร้อม ก็เดี๋ยวทำฟาร์มเสร็จก็ สำรวจพื้นที่แล้วกัน ทำฟาร์ม ยังไม่ใหญ่ ยังไม่ต้องใหญ่มากยังไม่ต้องใหญ่มาก โอ้ยระเบิดอีกแล้วถ้าจะไม่ให้ระเบิดแล้วเนี่ย นั่นแหละเดี๋ยวเอาดินในบ้านนะ เดี๋ยวดินในบ้านนะกบ เลือกลืมคาบถังน้ำ ต้องไปหาน้ำอีกเฮ้ย เหล็กมีอยู่แล้ว ถังน้ำเฮ้ยอะไร อะไร สไปเดอร์ เก็บเหล็ก ต้อง ทอดไปหน่อยกัน เฮ้ยยานะเว้ยยานะเว้ยอยู่ไหน เอนเดอร์แมนเฮ้ยหาย ว้าว้าว้า ดิแมวไม่มอง นี่ไงสไปเดอร์เฮ้ยเสียงสปินไล่เราสปินไล่เรา เอ้ยว้ามาทำไมกลัว ปักท็อตหน่อยละ สองตัวเลย สองตัวสองตัวสองตัว เหมือนใส่ ดูกระดูกไปทำบนเมล ให้อะไร สั่งน้ำ ตกหน่อย ฮันเตอร์เกิดเยอะแถวนี้ ยอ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 ต้องไปหาแหล่งน้ำ อีก เฮ้ยมีแหล่งน้ำไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ยไปหาน้ำอีกอะ อุ๊ย จำได้ว่าเคยไปดูข้างหลังแล้วมีน้ำอยู่ เดี๋ยวลองไป ถ้าเกิดเสียงบักก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า น้องเขียวน้องเขียว เว้ย มามา มา โอ้ย ขอ อนุญาตติดมอนเตอร์แอปหนึ่งนะ โดนน้องเขียวจู่โจม น้องเขียวโหดจึงเบย ยุบ ทำไม คือ เราต้องเดินมาสองรอบแบบนี้ Oh my god Oh my god <sighs> เอ้ย เราจะทำน้ำ infinity ฝากไว้นี่กันแล้วกัน เมื่อกี้ หลง ไม่หลงมึน อันนี้หลงก็ ขอไม่อุดแล้วกันขี้เกียจ เฮ้ย มือลั่นมือลั่น เฮ้ยเฮ้ยมือลั่นมือลั่น โอ้ได้ซีดด้วย เก็บซีด เฮ้ยต้องเล่นเลย ตกไปเดี๋ยวก็ผ่าแล้ว น่าจะมีเนื้อแกะนะ คงจะดีเหมือน Minecraft ในคอม ย่า มันติด ใกล้กันไป เปลืองท็อต ขึ้นไป ได้น้ำ infinity มาแล้ว ก็ เดี๋ยวทำอะไรวะ โอ้โหเหรอ ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ นอนก็แล้วกัน อุ๊ยอุ๊ยวางผิด อุ๊ย